ปลาพี่น้อง
มองมัน มันท่านไหนไปไหนหัวมันกิน
เมื่อวานเฮียพี่น้องมื่อนี้มา
เอามาจิ้ว มึงนะจิ้วละ
ทีมงานคุณภาพพี่น้องครับ
ปลาดุก
นี่นี่ หุ่มหลายครับ
วานหัวหาแล้วครับมาเบิ่งกันพี่น้อง
นี่โอ้ยมองลุกละทางว่ามันเป็นแปดนะมองนี่เนาะ
อืม นี่หลายครับ
ยอดเขานี่
เริ่มไหมผมก่อนฤดู
มันวานได้สองเทื่ออยู่ไอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สาใหญ่อยู่ดีครับ
หลายอยู่ดอก
ปุ่นปลาดุกไป
สาใหญ่อยู่ครับ
ปุ่นปลาดุกไปปุ่น
รอรุ่นครับผลงานครับ
เอาอันเสือกมัดไปบนหลัง
แต่กระไดบ่มี
ไปสิลงเอาเหี้ย
ปลาดุกคือหัวโผล่ได้
เนี่ยคือเป็นหัวบปุ
โอ้แล้วตัวใหญ่ล่ะ
มันบ่ทัน
พุ่นละ
มันมีหลายรุ่นด้วยนี่
โอ้
รุ่นเดียวแหละแต่ว่ามันกินไม่ทันกัน
ว่า
เอาเลยบ่นี่จุ่มนี่
เอาไหมปุ่นปลาดุก
เอาเชิญ
นี่ละใกล้ๆนี่ละ
เรียกฟัง
โอ้ยไปใส่หลอด
โอ้ยเจ๋ว
เอาลงปั๊บ
ทันเนาะ
ไปไอ้สุ
จะเป็นดึกไปไก่แล้วบ่คิดว่าจะฟังบ่ไปดึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับรอรุ่นครับ
โอ้คุณอภัยขึ้นจวดๆละ
ไม่ต้องรอรุ่นเต็มแหอันเนี้ยปลาดุก
พุ่นนะ
ยันแตะปลาดุกละมนตมเลย
อืม
บ่หมดบ่มีไผ
โอ้
บ่มีไผลงขวดมันเสีย ไปเอาแหซุ่ม
แต่ว่ามันคือป่าหน่อยวะ
ขั้นลงเอาซื่อๆซะ บ่กล้างุม
ห้าวลวด
มันเป็นตาย่านปลาดุกมันหลาย
ปลาดุกไหล นะครับลงไปแล้วครับ
แต่ว่าพวกนี้มันบ่ค่อย สิเก่งมันได้ปลาดุกเลี้ยงซุ่มนี่จังซี่ มันก็คือปลาดุกหน้าเนาะ หน้านี่ว่าจะรูปหลังตับหมด
เก่งบ่เก่งเนี่ย
แหนเปลี่ยนได้ฟังนี่
ปานแตนพุ่นแล้ว
เลิกอยู่ได้สู
ห่วยเลือกอยู่จัง
เลิกอยู่ดี
ลิ้นแหเปลี่ยนได้ฟังไอ้
รุ่นกันครับมารุ่นกัน
พูดว่าอยู่
มันสิเหลือหยัง
โอ้ปลาเข่าหลายอยู่มันสิตึกได้หลายเทื่ออยู่นี่
ตึกได้อีกนี่เบิ่งข้างๆก็ยังบ่ตื่น
สู้นบ่ เลี้ยว
พูนมึงละมึงข้างลุงพุ่นมันไปฟังพุ่น
แม่นผุดมันไปผุนเพิ่น
คือเป็นจังซั่น
ผุนไปพัก
คือเป็นนิ่งๆเนาะสุ
บ่อยู่
มาอยู่ตัวเต็มเผาเนี่ย
เต็มเผาอันเนี้ย
มามามา
เนี่ย
คือเป็นนิ่งๆเนาะ
มา
โชโชโช
เต็มเผาอันเนี้ยเกี่ยวเกี่ยวไอ้เกี่ยว หมุนเอา เออ
ปลาดุก
มันบ่ตื่นคนคือยังสายแกะพร้อมแม่
โอ้ยแกก็ควรดู
แต่แกเราตึกดูแกคอนเทนต์เนาะคือนิ่งเนาะบัดที่นี่
อืม
โอ้ออกไปสิ
วายบัวเข่า เขาบ่ลุกตัวเดียว
ว่า
ปลาดุกหลอก
คือนิ่งเด้อ
เฮ้ยคือยังสี่เนาะบัด
ได้อยู่ดอก
บ่ลุกหน่อยตัวเดียว
วันไม่กันตัว
เอามาผ่านมาได้ครับรอบแรก
เอาไหมอยู่บ้านไหม
ขึ้นไปสั่นละ
ครับโคตรนี่ตัว
มาแหอินมันตายว่าแหอินมันลงน้ำมันไหลขึ้นเลยนะ
ปลาดุก บ่ได้หลายครับ
เดี๋ยววานไปเรื่อย
ปลดครับปลดรอบแรกก่อน
ฝ่าวานเร็ว
เอา มาเบิ่งอีกครับนี่แก่มือครับเอ้ย
ช่วงนี้มือกำลังมัดไปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่พอดีพอดี
เอาเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ
ขายได้สามร้อย
ของแท้เพิ่นครับวันนี้ บ่ได้เฮ็ดเล่นนี่นี่ เอาจริงนี่นี่
จะได้ขายพอดี เอากินไปด้วยกัน
อีกอะ
เออเอาไปไปคิดแต่ปลาดุกหลายตัวได้เตะ
แม่นต้องเอาเร็วๆคือว่า
เอาไปไปคิดแต่ปลาดุกหลายตัวได้ป่ะ
โอ้นี่สูเต็มเผาเลยล่ะ
มันต้องงมปลาดุก มันสั่นหมุนเบิด
เอาละครับเอา
มีแต่ปลานี่กับเขาเขา คนนี้หน่อย
พอตัวนี้ไม่ลง
แหต้องแหหัวหน้าแกะนี่เกี่ยวดี
มันถอดถอดถอดกรอบพอดี
ปลาดุกเพียฟังที่คือ
เอาสามสองหนึ่ง ไป อืม มันตื่นคนเหรอวะ
ฟังอยู่ ว่าได้ตื่นว่าได้ยังเลย
มันมีห้อยงัวลงเงินบ่
ว่ามันบ่กล้าลง
มันมีงัวลงเป็นยังไง
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันโอ้
นี่กี่ตมบ่โอ้ไฟอันนั้น
เละบ่ข้างล่างข้างล่างนี่ก็ได้
เทียที่สองครับสิหมานคือประมาณ
ได้อยู่เถื่อนบางหันมันเอาซ่าโพด
ซุนบ่สิ
อืม อีกสันนอบัดนอ
ตัวเลยรอบนี้
เรียบอาวุธ
คือเป็นยังสี่
บ่หมานนะครับบ่หมาน
ขอหยา